เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม แล้วก็สู่ NEOClub TV นะครับ โอเคมา เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับผม เป็น แบบเอ่อเรื่องสั้นสยองขวัญนะครับผม โอเคตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ แฟนเก่านะครับผมแฟนเก่า โอเคมาเริ่มกันเลย เปิด โทรศัพท์โทรศัพท์เลขหนึ่ง แม่ทักมา อะไรอะ แต่ขอโทษที่ได้ยินว่ามัน ไม่ได้ผลที่หวานแต่ว่า เรื่องทำความสะอาดบ้าน ขณะที่เราไม่อยู่ และต้องไม่จัดปาร์ตี้ อ่ะฮะรู้แล้วอันนี้ไม่จัดโอเค คุณโอเคไหม ว่ามันยากที่จะเอาชนะการพังทลาย อะไรคือการพังทลายวะ เลิกกับแฟนปะที่เลิกกับแฟนมา ฉันโอเคแม่ฉันบอกคุณแล้วฉันคิดว่าคนเออฉันคิดว่าเธอเป็นคนแปลกโอเค ไปพูด พูดจะลิ้นพันกันเมื่อกี้ เอาละอย่าลืมเกี่ยวกับการบ้านของคุณ การบ้านการบ้าน เราต้องไป ทำการบ้าน ฉันควรทำการบ้าน อยู่บนห้องนอนห้องนอนของฉัน แล้วห้องเราอยู่ไหนอะ วัตถุประสงค์ทำการบ้านโอเคไปทำการบ้านก่อน การบ้านการบ้านการบ้าน นี่ รู้สึกว่า บ้านหลังนี้มันมืดๆทึบๆเป็นไงไม่รู้นะครับ มันสลัวสลัวไม่ค่อยสว่าง โอเค ภายหลังในคืนนี้ หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จ Messenger for Eric เอริก้า ใครวะ ก้า อ๋อเอริก้า เอริก้าก็คืออดีตแฟนเก่าของเรานะครับ เราบอกว่าเธอเป็นคนแปลกประหลาดนะครับผม ขอโทษถ้าฉันโหดร้ายไปเล็กน้อยนายคน แต่ฉันไม่คิดว่าเราควรจะเป็นอย่างนั้นได้ ฉันหวังว่าคุณสามารถคิดได้ ฉันจะเจอกันเร็วๆนี้ จะเจอกันวะก็ ประมาณแบบ เราจะเจอกันเร็วๆนี้ ระวังตัวไว้ <laughs> ระวังตัวไว้ กล้าถึงส่งข้อความ ฉันตอนดึกเธอไม่สามารถรอจนถึงวันนี้ได้ไหม เพราะเขาคิดถึงไงเขาเลยส่งมา พอมาเถอะ แม่ มีอะไรแม่ สวัสดีที่รักฉันลืมถามแต่คุณคิดว่าจะเริ่มซักผ้าไหม อ่าขนาดไปเที่ยวยังต้องใช้ลูกเลย ลูกอยู่บ้านยังต้องซักผ้าให้แม่ คิดว่าฉันจะทำได้ ซักมือเปล่าวะ อย่างนี้ต้องซักมือ จะสะอาด ต้องทำ อะไรวะซักผ้า นี่ โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บ้านมันอยู่กี่คนวะ ไปเอาเสื้อผ้า ในห้องนี้ปะ อ๋อนี่ หยิบ หยิบประตูด้วยเออ เปิด ก็หยิบ ไปหยิบผ้า ตั้ง ใช่ปะ เอ้ายังไม่หมดเหรอ เอ้าอยู่ไหนอะ นะ อ๋ออยู่ในห้องนี้ อยู่ในห้องนี้ครับ นึกว่าอยู่ข้างล่าง หยิบเสื้อผ้าออกจากถังขยะ หนึ่งด้านซ้าย เอาถังขยะมาใส่เสื้อผ้า ห้องนี้ เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้ว ใครว่าเมื่อกี้ เอริก้าเหรอ จะใช่มั้ยโอ้ยเสื้อผ้า ผมถามจริงนะมันยัดเข้าตู้ซักผ้าไหวเหรอวะ มันเยอะมันเยอะจังวะบ้านนี้คนอยู่กันกี่คนวะเนี่ย โอเคตอนนี้ก็ รอนะครับผม รอเครื่องซักผ้า ใครกำลัง เข้าร้องในเวลานี้ ร้องวะ คืออะไรเข้าร้องอ๋อกดระฆัง กดระฆังก็กดกระดิ่งนั่นแหละกระดิ่งกระดิ่งประตูบ้านอะ สวัสดีครับอ้าวไม่มี มีแต่กล่อง เปิด อือหือส่งมีดมาให้ด้วย คุณไม่สามารถ ฉันได้อย่างง่ายดาย ส่งมีดมาด้วย ส่งอาวุธมาให้ หมายว่าเธอเอาไว้ให้เราต่อสู้กับเธอปะ จะต้องเอาชนะมัน อยากรู้อ่ะยิกกวาดไม่ทัน อ่านไม่ทันอ่านไม่ทัน โอ้ช่างมันเถอะ ปิดประตูก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่ม เริ่มจะระแวงเอริก้าแล้วครับผมเฮ้ยมีเสียงเสียงอะไร คือเสียงอะไร มันคืออะไร มาจาก ชั้นบนห้องของพ่อแม่ฉัน ฉันควรจะไปดูมัน ว่าจะไม่มีอะไรนะ หวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ค่อยค่อย อุ้ยอีเหี้ยอะไรวะ เชิดจีดีก็ กลายเป็นสไปเดอร์แมนซะแล้ว ใจหายใจคว่ำหมดเมื่อกี้ สาบานว่าฉันเห็นบางอย่าง หน้าต่างนั้นเออกูก็เห็น ที่ฉันอาจจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง วิญญาณเหรอ เอริก้าตายแล้วใช่ปะ โผล่โผล่มันแวบไปแวบมาในห้องน้ำเอ้ใน ห้องซักล้างเมื่อกี้มันก็มีเหมือนกันนะ ว่ามันเอริก้าตายแล้วเหรอ ล็อกประตูทั้งหมดที่นำออกไปข้างนอกโอเคล็อกประตูล็อกล็อกล็อก อ่ามันเข้าบ้านกูไม่ได้แล้ว ล็อกประตูแล้ว ล็อกหนึ่ง ก็ล็อกประตูนี้ โอเคแล้วก็ นั่นห้องอะไรอ่ะ ก็ ล็อกโอเคอุ้ยเหี้ยเอ้ย แหมล่วงถูกเวลาจริงด้วย เฮ้ย ห้องบ้านมึงมัน มืดมืดยังไงไม่รู้ว่ะ ทำให้บ้านมึงสว่างสว่างหน่อยได้ไหม โคตรมืดเลยบ้าน ประสงค์ทำบ้านของคุณ บ้านอะไรวะทำการบ้านเหรออุ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไหนละ ว่ามันต้องตายไปแล้วแน่เลยเอริก้า ก่อน ว่าเอริก้ามันน่าจะตายไปแล้วนะ มันโผล่ไปแวบไปแวบมาแบบเนี้ย ใครเคาะประตู ใครเคาะประตู เอริก้าเหรอ กล้าหรือเปล่า เอาแล้ว เสียงดนตรีแบบนี้ ว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ไปไกลเกิน ไปอะไรวะเธอไปไกลเกินในทางนี้ ว่าเธอ เธอเริ่มจิตหลอน น่าจะหลอนนะครับผม ขอลงไปดูแป๊บ ไปอยู่ที่ประตู วะ เฮ้ย นั่นมัน รถใครอ่ะ ตอนแรกมันไม่มีหรือว่าตอนเราออกไปดูในกล่องอ่ะ เฮ้ยถอนหายใจ เปิด เฮ้ยมีอะไรไหม อ้าว อะไรเนี่ย ต้า ใครคนสั่งวะ มาส่งผิดบ้านปะเนี่ยผมไม่ได้สั่งนะ สั่งพิซซ่ามาที่บ้านของฉัน เอริก้า เลี้ยงก่อนข้าเหรอ เลี้ยงพิซซ่า ก่อนจะ สั่งประหาร ประมาณนั้นปะ ใช่มันไม่ใช่เรื่องของคุณ ดีก็ไปว่าเขาเฉยเลยอ่ะ พิซซ่า อ่า เย็นๆเด็ก เย็นฉันมีพิซซ่าเปปเปอโรนี่เปปโปโรนี่ดิเปปเปอโรนี่แปลภาษามันมันแปลได้แบบว่าเออ ไม่ค่อยแบบ ตรงสักเท่าไหร่นะครับผม เพราะเกมเกม Roblox มันก็จะมี ระบบแปลภาษามาให้นะครับในตัวครับผมแต่บางข้อความมันก็อาจจะไม่ได้แปลมาให้นะ อาจจะเป็นอดีตของฉันที่บ้าไปแล้วโอ้ยอ่านไม่ทัน ฉันไม่สนใจจริงๆนี่คือเด็กพิซซ่า งงนะโอเคขอบคุณ ส่งพิซซ่ามาแล้วใส่หัวไป มีเคล็ดลับคุณรู้ไหมว่าคุณควรให้เคล็ดลับอย่างน้อย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขวาของเด็ก อะไรวะ ไปแล้วเหรอ บ๊ายบาย ปิดประตูดิ ไม่ได้อีกนะ ตัวให้เอริก้ามาฆ่าเฉยเลยอ่ะวางพิซซ่า เอ้าวางไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เอ้า วางไม่ได้อ่ะ เออหนึ่งโทรศัพท์สองก็ตัวดูแลสามกล่องพิซซ่าอ๋อ ตัวเลขสามด้วย โอเคเรียบร้อย เอาพิซซ่ามากิน ตัวเลขสาม ต่อยกินอีกกินอีก หิวครับ โอเคไปต่อ เจอ for mother แม่ อ๋อแม่ พี่ขอโทษที่ลืมบอกคุณแต่ฉันสั่งพิซซ่าให้คุณอ๋อแม่เป็นคนสั่งมาให้เรานะครับผม ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับมัน แล้วก็รักคุณ รักคุณรักคุณ ที่แท้แม่ แม่ก็เป็นคนสั่งพิซซ่ามาให้เราเองนะครับผมเรียกว่าเอริก้า โทรสั่ง คนทำพิซซ่าทำให้ฉันกลัวแต่ขอบคุณแม่ฉันรักคุณด้วย รักแค่ตอนนี้แหละ <laughs> มีค้อนด้วย ตีผู้เล่นคนอื่น เอริก้าเอริก้าส่งข้อความมาอีกแล้ว ส่งอะไรมา ฉันรู้ว่าคุณชอบของขวัญ ไปดูที่โรงรถ ทำไมคุณถึงทำสิ่งนี้ คุณต้องทิ้งฉันไว้คนเดียวเหรอ แต่วะ ตกลงอยากจะเลิกหรือไม่อยากเลิกกันแน่เนี่ยฮะ คุณเป็นคนแปลกประหลาด จะไม่กลับมาร่วมกับคุณอีก ก็คือกลับไปเป็น แฟนกันอะประมาณนั้นละมั้ง ฉันจะโทรหาตำรวจถ้าคุณยังไม่หยุด ไม่หยุดจะหยุดหรือจะไม่หยุด เงียบ เอริก้ายังไม่ตอบอะไรมา ไหน จะพิมพ์อะไรปะ เงียบ หายเงียบเลย ฉันบอกคุณแล้วไปดูในโรงรถ ให้กูดูอะไรอ่ะ จะไม่ทิ้งฉันไว้คนเดียว วะ ให้ดูอะไรให้ทำอะไรโรงรถก็ยังทำอะไรไม่ได้เปิดไม่ได้ นี่เปิดได้ สำรวจสิ่งที่เอริก้าทำในโรงรถ สวัสดี อะไรกี้เอ้ยเฮ้ยเอ้ยหัว นึกว่าลูกฟุตบอล อันนี้มันไอเด็กส่งพิซซ่านี่วะ เฮ้ย ไม่นะ มาส่งพิซซ่า โดนตัดหัวเลยเหรอ แล้วเอริก้ามันเข้ามายังไงอะ ตูก็ล็อกนี่หว่า อุ้ย อุ้ย ไฟดับ เกิดอะไรขึ้น ไฟดับครับตอนนี้ เกิดอะไรขึ้นวะ เอริก้าต้องเป็นคนทำเธอเป็นคนโรคจิต เธอมันโรคจิตอะ เธอเธอ ก็ เป็นคุณเหรอ คุณกำลังพูดถึงอะไรเอริก้านี่มันไม่ตลกเลย เอริก้าเป็นคนทำเหรอ ถ้าทำนี่จะโรคจิตมากเลยนะ โทรหาตำรวจไปไกลมากเกินไป คุณกำลังบ้า ฉันเห็นใครบางคนคุณเป็นบิลลี่เหรอ เออ คือบิลลี่ไง อะไรของมันวะ กรุณาเอริก้าปล่อยให้ฉันอยู่คนเดียว ไม่มีทางอ่ะมันจ้องจะฆ่าเราอยู่ ไม่มีทางที่จะปล่อยเราไว้คนเดียวแน่นอน ไม่มีผู้หญิงคนอื่นสมควรได้รับคุณ คุณเป็นของฉัน ถ้าฉันไม่สามารถมีคุณ ก็ไม่มีใครสามารถมีได้ นี่ผมแปลเพิ่มให้นะครับผม ว่ามัน ว่ามันน่าจะพิมพ์มาแบบนี้จริงๆอ่ะ แบบที่ผมแปลนะแต่อันนี้มันแปลภาษามามันก็ได้ประมาณนี้นะครับผม ข้อความจากใครอ่ะ บ้าน ออกจากบ้านเหรอ ไงวะ คืออะไร หัวยังอยู่ เอออุ้ยเชี่ยอะไร เอริก้า ชิบหายแล้ว ขึ้นขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน อย่างนี้เนี่ยอุ้ยเชี่ยใช่จริงด้วย อุ้ยดีนะวิ่งถูกทางตอนแรกผมกะจะวิ่งแบบวิ่งออกไปข้างนอกกันนะ ตอนแรกผมจะวิ่งออกข้างนอกแล้ว ใจเต้น ตักตึกตักตึกตัก อย่าเปิดนะ อย่าเปิดนะ อย่าเปิดมานะเฮ้ย เฮ้ยเสียง ว้าวตำรวจมา รอดครับ เออ จริงตอนแรกผมจะวิ่งออกจากบ้านแล้วนะผมไม่ได้กะว่าจะวิ่งขึ้นข้างบนนะ เพียงแต่ว่าผมไม่รู้จะหลบไปทางไหนอะ อีก้ามาวิ่งพุ่งเข้ามาใส่ผมก็ หักขึ้นข้างบนแม่งเลย <laughs> เกือบไม่รอดแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าตอนต่อไปจะเป็นตอนสยองเรื่องไหนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับเป็นกำลังใจนะครับผมสวัสดีครับ